สวัสดีครับ ดี ไอ วาย อะไรนักสร้างนะวันนี้เราจะพามา test ในส่วนของกล่องเกียร์ถอยหลังนะครับ แล้วก็ลากชอบหญ้านะครับ ซึ่งตัวชอบหญ้าเนี่ยจะหนักอยู่ประมาณราวๆสองร้อยกิโลนะครับ แล้วก็อ่าอันนี้เราก็เอาสามล้อที่เราติดตั้งกล่องเกียร์เรียบร้อยแล้วเนี่ยเอามาลากให้ดูนะครับ ก็ลากไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับ เพราะว่ามันสเตอร์เนี่ยมันออกหนึ่งต่อหนึ่งอยู่แล้วนะครับ เราไม่ได้ทดรอบอะไรนะครับ ก็ลากปกตินะครับ ซึ่งตัวเพลาที่เราใส่อยู่เนี่ยมันเป็นเพลาหมุนสองล้อนะครับ แล้วก็ล้อหน้าโตนะครับ อ่านี่นะครับ ก็ลากไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะสับถอยหลังให้ดูนะครับ สับถอยหลังเพียงแค่เราโยกนะครับ แล้วเราคาเกียร์หนึ่งไว้นะครับ อ่าก็จะถอยหลังได้นะครับ นี่ผมก็จะถอยหลังปกติแบบนี้นะครับ นี่ อ่าเดินหน้านะครับ อ่าเราก็จะเดินหน้า ก็เดินหน้าปกตินะครับ เดินหน้าถอยหลังเนี่ย อ่ะปกติ อ่ะโยกสับโยกถอยหลังนะครับ อ่ะก็จะถอยหลังแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะถอยหลังเนี่ย มันคล้ายๆกับรถพ่วงนะครับ เราอาจจะต้องฝึกความชำนาญนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราถอยหลังเนี่ย เราเลี้ยวซ้ายมันพ่วงมันจะไปขวา เลี้ยวขวามันจะไปซ้ายนะครับ เราต้องฝึกความชำนาญในส่วนนี้ก่อนนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ test แล้วไม่ได้ติดปัญหาอะไรนะครับ ส่วนที่เหลือก็คือพยายาม test กล่องเกียร์หนักๆนะครับ เพื่อที่จะได้ออกขายแล้วให้ลูกค้าได้ไปใช้งานใช้กับสามล้อแล้วก็ใช้กับพ่วงข้างนะครับ อ่านี่เป็นสถานที่ผลิตของเรานะครับ เครื่องมือเครื่องจักรพร้อมนะครับ มีเครื่องกลึง ซี เอ็น ซี มีเลเซอร์นะครับ มีกลึง manual มี milling มีกัดเฟืองนะครับ มีพร้อมนะครับ แล้วก็มีพอมีประสบการณ์บ้างนะครับ ในการทำพวกเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ